ก็สวัสดีด้วยนะทุกคนวันนี้ผมมาแนะนำกับสัตว์ ใหม่ของบ้านผมนะคือ สัตว์ตัวนั้นคือ White tree frog เขา White tree frog คือกบต้นไม้นะฮะถ้าขออภัยในไมค์ด้วยฮะเพราะว่าอันนี้อัดในคอมนะฮะปกติใช้ในโทรศัพท์มันจะเสียงชัดกว่านี่อาจจะเสียงซ่าๆนะฮะขออภัยด้วยนะฮะ ถามว่ากบอยู่ไหนนะฮะเพราะว่า เพิ่งได้มานะฮะ เลยไม่อยากจับเท่าไหร่เพราะว่ากลัวน้องเขาเป็นอะไรก็เลยปล่อยไว้ขออภัยในภาพที่แบบว่า ไม่อาจสามารถจับน้องขึ้นมาได้นะฮะ จะเห็นดูแค่นี้ไปก่อนนะ ขออภัยอย่างสูงนะฮะ วันนี้จะให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยง White tree frog นะฮะ White tree frog White tree frog เป็นสัตว์ที่อยู่บนต้นไม้นะ เป็นกบที่อยู่ต้นไม้นะฮะ วิธีเลี้ยงนะฮะ วิธีเลี้ยงง่าย ๆเลย คือการ คุณต้องทำให้ตู้สะอาดอยู่ตลอดเวลานะฮะ ถ้าเผื่อว่าถ้าตู้ไม่สะอาดนะฮะ จะทำให้สกปรกสักนิดนึงเขาอาจจะเป็นโรคได้นะฮะ แล้วก็ การเลี้ยงนะครับไม่ใช่เลี้ยงง่ายๆ อย่างที่คุณคิดนะฮะ ผมบอกก่อนเลย ความชื้นในตู้สำคัญมากนะฮะ แล้วก็ความอากาศถ่ายเทในตู้ ส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงในอากาศไอ้พวกกรงไว้ตู้ไอ้วะตู้เหล็กไอ้ตู้อะไรวะตู้มุงลวดอ่ะ นะฮะ อันนั้นเป็นอากาศที่แบบถ่ายเทได้ง่าย แต่ถ้าเลี้ยงในตู้แบบผมนะฮะ ตู้ที่แบบว่ามีฝาปิดอยู่ข้างบนนะฮะ ฝา อะไรวะ ฝา อย่างนี้นะฮะ โอเค อากาศคุณต้องเปิด พัดลมเป่านะเบอร์หนึ่งก็พอเป่าไว้สักวันหนึ่ง แล้วก็การเรื่องการใส่ไฟนะ ใส่ไฟพวกไฟหลอดไฟนี่ก็ จริง ๆ มันไม่จำเป็นนะฮะ มันไม่จำเป็นต่อกบเลย เพราะว่ากบพวกนี้ไม่ต้องตากแดดนะฮะ สิ่งที่ใส่ไฟเพราะว่าใส่ไฟเราไม่ใส่เพื่อกบครับ เราใส่เพื่อต้นไม้ ใช่ครับ ต้นไม้ กบนี่ไซส์นี้ที่ผมซื้อคือไซส์ที่เพิ่งขึ้นออกจากน้ำนะฮะ ก็ มาดูกันว่าผมจะเลี้ยงรอดหรือเปล่า <laughs> นะฮะว่าดูสภาพแล้วว่ามันเลี้ยงยากกว่า หมาน้ำ100เท่าเลยฮะ เพราะว่าสัตว์พวกนี้ถามว่าคุณ ถ้าบอกว่าอ่ะคนที่บอกว่าอยากเลี้ยงแต่ไม่มีเวลาคุณแบบว่าตื่นมาต้องไปเรียน ตื่นมาต้องไปทำงาน สัตว์พวกนี้เขาหากินตอนกลางคืนครับ ใช่ครับ เป็นโชคดีของคุณครับ หากินตอนกลางคืน ถ้าไซส์นี้แบบไซส์เพิ่งขึ้นจากน้ำพวกมันจะกินพวกสดิ้งตัวเล็กๆฮะหรือจิ้งหรีดขาวตัวเล็กๆนะฮะ ความ แล้วก็ การที่คุณจับมันโดยไม่ล้างมืออ๋อขอบอกก่อนว่าพวกนี้เหมือนหมาน้ำหนึ่งอย่างครับ มันไวต่อสารเคมีมากครับ ใช่ครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดถึงคนที่คนทุกคนที่ดูคนขออภัย <laughs> ลิ้นพันนะฮะเป็นคนที่พูดอะไรลิ้นพัน ว่าไม่ได้เรียงคำพูดนะฮะ ขออภัยในคนที่แบบว่า ค่าข้อมูลผิดพลาดหรืออะไรขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับเพราะว่าผมศึกษามาของผม ศึกษาพลาดหรือไม่ตรงอย่างที่พวกคุณ รู้มาก็แนะนำเม้นต์อยู่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะฮะฝากแชร์ด้วยนะฮะ พูดถึงไหนแล้ววะโอเค พวกนี้มันไวต่อสารเคมีมากปกติคนเขาจะไม่จับด้วยมือเปล่าเขาจะใส่ถุงมือจับกันนะฮะถุงมือพวกถุงมือยางเพราะว่า แล้วก็พวกนี้มันอยู่ในน้ำก๊อกไม่ได้นะฮะน้ำก๊อกไม่ได้ต้องน้ำเปล่าน้ำกินธรรมดานะฮะ คือหลักการมันดูยุ่งยากนะฮะแต่เมื่อคุณรู้ว่ามันเลี้ยงยังไง ก็เหมือนแบบว่าหมาน้ำอะครับคนที่ไม่เคยเลี้ยงอะ แย่จังเลยแบบว่า ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงยังไงอะ ไม่รู้ว่าแบบน้ำต้องเป็นยังไงน้ำประปาน้ำยังไงแต่พอคุณเข้าใจหลักการในการเลี้ยงนะครับทุกอย่างจะง่าย ง่ายมากๆเพราะว่าคุณรู้แล้วว่ามันต้องกินยังไงทำยังไงอากาศยังไงน้ำยังไงอุณหภูมิยังไง กบพวกนี้อยู่อุณหภูมิประมาณ30องศาถึง25องศาหรืออยู่ในห้องแอร์ก็ได้นะฮะ แต่ผมไม่แนะนำกบเพิ่งขึ้นออกจากน้ำนะฮะลูกกบเพิ่งออกจากน้ำอยู่อุณหภูมิ30องศามันจะดีมากนะฮะ วัสดุรองพื้นนะฮะ ก็พวกมอสนะฮะ สิ่งสำคัญด้วยคือการใส่ต้นไม้นะฮะในตู้ จำเป็นมากเพราะว่าถ้ากบมันไม่ได้ออกกำลังกายผมแนะนำว่าถ้าเป็นตู้ใหญ่ๆสบายนะฮะ คุณใส่ต้นไม้พวกต้นไม้ ที่มันแข็งๆนะครับพวกต้นไม้ แข็งเช่นสับปะรดสีเฟิร์ม ขาหลวงหรือต้นไม้ใน ลุ่มใบแข็งนะฮะ ก่อนนำ มาใส่ถังนะใส่กระถางต้นไม้นะ ควรใส่มอสปกคลุมดินให้ทั่วเพื่อป้องกันสารเคมีนะฮะ อันนี้ที่ถามว่าไม่พูดอย่างนี้ผมอ่านสคริปต์ไปด้วยนะ <laughs> นะฮะ เรื่องอาหารการกินเขากินตอนกลางคืนนะฮะอย่าให้ตอนเช้าเพราะว่าสัตว์พวกนี้ไปหากินตอนคืน แดดว่าโดนไหมรู้สึกเหมือนเรื่องนี้พูดไปแล้วนะฮะโดนปลายๆก็ได้นะฮะปลายๆ มันไม่ต้องสังเคราะห์มันเหมือนกบ horn frog อะฮะแต่มันดีอย่างคือพวกนี้มันไม่ต้องแต่ว่าใช้แดดในการย่อยนะ horn frog นี่อย่างน้อยก็ต้องใช้แดดในการย่อยหน่อยอาทิตย์หนึ่งอะ เอาไปตากสัก5 นาทีอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวก็ผมจะมาให้ดูอีกทีนะครับว่าสัตว์ในบ้านผมมีกี่ตัวเขาบอกว่าเยอะมากฮะ เยอะมากส่วนใหญ่ถ่ายให้เห็นแค่หมาน้ำใช่ไหม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาดูผมพูดแล้วก็มาดูตาของกบ White tree frog นะฮะ มาดูกันว่าอีก2 เดือน มันจะเป็นยังไงนะฮะว่าผมจะเลี้ยงรอดหรือเปล่าถ้าคลิปนี้ มีคนดูถึง100 คนนะฮะผม เฮ้ย100 คนมีคนถูกกดถูกใจคลิปนี้ถึง30 คน มีคนกด Subscribe ช่องนี้ถึง50 คนผมจะ ถึง50 คนอ่ะถ้ามีคนกด sub ถึง50 คนผมจะมาให้ดูสัตว์ในบ้านผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ